วันนี้เวลา 17:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณเสด็จไปวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีศากยมุนีและภาพพระสุนทรีวาณี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่ 8 ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารหลวง จากนั้นเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งเป็นพระอารามหลวง1ใน 18 พระอารามที่มีพระราชดำริให้จัดพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐินไปทอดถวายหลังเทศกาลออกพรรษาตามโบราณราชประเพณีโดยเรียกว่ากฐินหลวงคือการยกผ้าพระกฐินถวายแด่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งซึ่งอยู่จำพรรษาภายในพระอารามจนครบ3 เดือนโดยไม่เจาะจงผู้ใด ผู้รับตามพระวินัยบัญญัติอันเป็นการเสริมกำลังค้ำจุนรากฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงเข้มแข็งวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธาวาสมีที่ตั้งอยู่ใจกลางพระนครสร้างขึ้นเมื่อปี 2350 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์แล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3โดยพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 92 รูป ภายหลังทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถประทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินสนับสนุนวัดและสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้ารับของที่ระลึก ทั้งนี้วัดสุทัศน์เทพวรารามมีสถาปัตยกรรมผสมผสานกันระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์โดยพระวิหารได้รับอิทธิพลมาจากวิหารพระมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตซึ่งอัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยในสมัยรัชกาลที่ 1 นอกจากนี้ที่พระทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์ของพระศรีศากยมุนียังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 ส่วนพระอุโบสถสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งออกแบบให้มีขนาดใหญ่สง่างามนับเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยมีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระพุทธรูปปรางมารวิชัยเป็นพระประธานพระอุโบสถ นอกจากนี้ยังมีปูชนียสถานสำคัญต่างๆได้แก่สัตตมหาสถานที่จำลองสถานที่สำคัญ 7 แห่งหลังจากพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้ว และวิหารคดหรือระเบียงคดที่สร้างล้อมรอบพระวิหารจำนวน 4 หลังถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมได้รับการขนานนามว่าเป็นวัดที่มีการวางผังได้สัดส่วนงดงามที่สุดอีกด้วย